น้าชอนอยากอีจ่องกุฎีเนจางสวขัดลยกุจอ่งเามอนชนูนะฮะน้าชอไม่สวขัเหอนนอ่ากุจการัวอ่าไทยอูกขอ้ันดาวไม่ส no ขัดยต่อใช่ฮะต่อจมววนนะฮะไอถูกขอ้ันดาวหนอมาปูแต่ถูกขอ้ันดาวนกูนูนะเปสวดสูจีวอถูกขอบันดาวหนือไปจมัอวเผาต่างอ๋อ ตเขาปนอะไมาสงก็ละฮะดจชงหนูสองพันาะพนคะิดช่าปลานาะออเดอร์มาเต็มตามชอล้ก็ว่าใสา่เสื้งชุดเก่าชุดนิงเก่าชุดรอยิ่งเต็มตามพ็อยู่ตา่นนะตตางวนะฮะตัวเขานะพูตาเ่านกู้เนาะจงก้าช่าปลา่ดีเนีนเยรอตื้อจมูกว่าเน่นคือ จะหานอะจีสังอ้วนเนตัวอุ่นหนุนไปเตานะปั้นดาาช้าเลยไปม้อพร้อมส่งเนะาชมก็ส่องเจืจอๆนยกเลยเชื่ส่งเจืจะไม่สอดเลเตาเช่อเต้าปอตาวันเล็กจังเนาะไม่เท่จะาหมูนจอซูเนาะไปโซสูจีเ่ารอบแรกมาไปสสูอร์มเจอสูจีนะสูทต่อสูนชัวนะาะ แต่รอบสองเปสสสส yes. สสส้สูตรซูจีกินเนาะสูจีนสื่อจดเงินเทเลจีจียงๆกันนะค่ะสูจีสีเขียวเนาะหนวสูจีสีม่วงไปอกครั้ส่อสูจีสีเขียวยังไม่เหยียดเลยจ้าเราไม่ส่อจ้าเลยไม่เหยียดเต้ากวเป้ทุบพันธุ์เราเลยเป้ส่ออะไรหนูนะค่ะยังไม่เหยียดยุ่งได้เป้เรอไม่สอใจเลยเป้เราเต้ายังไม่ชิงเหยียดเลยเป้เราล้อเต ไม่อยอมมัดนจะเล่นก็ไม่ละเตาเาไม่ห็นได้จะได่อ,อได้จะท้ตอตนะ่างน้อน้เเตเชอน้ต่เชียนะเก,กีนนเวเเยวก็บ่นนนะาอ่าน้ต่โน้ตต่เชียอกูสาตากูไทย่อมบ่นน่อเตะไม่น่าจะตื้ออุระเตาเาน้อถูวขอบารนูมาจ้งก็ชัปล่ออืม เดยอมมองมาเตจูงหนังพันดาวมองหนังก็ตวมองหนังเตบันดาวจะช้านมาพี่ๆจดไปจอดในตู้มินไซย์ยุคสมัยนี่นะรอมาจงก็หนวดเดชัยอะหนดเชัยนะหนดเชัยอตั้งเตหนวดเชัยอ่ะจะทว่า่าไอจะไม่เสียไม่เท่ปตอนนี้อยูล่ลยจัง เดี Saint ๋ยวเชียร์อ๋เดียวเชียน้าเยวรุ้งปลเชียร์น้าไ่พอชั้นปล่อตังเตออมอย่ามอยก็ไม่เสีมค์คืนหนูจะุดหลัง chút lá chút lá ó chút lá chút lá một đền chút lá nè chút lá ó Hãy subscribe cho kênh không ท่านี้จะทำให้สวยเลยไม่เทไรๆๆๆ้าหนาหนาอืมน้าจะร้านอ่ะนายากเออข้อก่อเจนเจนะหนาอยากข้อก่อมเจนเอ่ะก็สิยงก็ช่างเปล่าก็ตัวบ้านเราหรือมะฮาราแ่ไม่โชั่นเปล่าเนอะนี่เดี๋ยวม่เป็นสิวหรอกว่านี่เดี๋ยวแต่โอิตาชิสังโอรออุ่นๆอยู่ไปต่ออีชุดหน้าไปมาแป๊ดเซ้งนะฮะ มันอดนดาชรวเราเปรถจะไม่ตนะตเต้อนนะอย่าป้าเต๋อเต๋อซื้อเหอ่าป้าดาวหนูเอไปยิมอวมเผาฮะไปยิมอดัดผ้าเก่าต่างจะไม่ไดนะตัวผ้าเกา่านะี่ผ้กกาก่าหนานะตัวผ้าเก่าหนูเอผ้าก่าหนาอืมม่งก็ช่ปลาหน่อยหนูยังก็ช่อ่เอ้หนูอุ่น้อ่หนูเอจุ่นแห้อ ตาเจรู้จ่ออ่ะใสเอ่อรู้ยาชอตนะฮะหน่อยยาชอจยาชอตโอเล่หนอชุ่มก็ชั่มปลาอ่ะส่งเยอะๆจะไม่ส่งก็เลยต้องเชนนะฮะเรียกยาาชอเนี่ยเรียกยาาช่อยาชอมาเป้โอเล่หนอมาคือเป้เหรอก็จะไม่เปล่าอ่ะตาไม่ต้องนอสิ มูลน้ำเงินเนาะดุขู้นชูเศษน้ำเงินนะเวลาก็ออช้างหน่อยหนอมาเวลาก็สัออช้างอยาชอมาก็เลยสีน้ำเงินตรงกับสีน้ำเงินเลยวหนอมาเนื้อต่อชงก้าวหออสีทองตรงกับสีทองมาต่อชงก้าวฮะหนูจีสเปสปาเนาะฮะหนูจีกีตาจีจีตรงกันเดี๋ยวนอฮะก็เลยวหนอมาก็ต่อตรงตรงกันมาโยงจงก้าวมาหักข้างขวารอเอ่อเอ่อไม่รู้ข้างซ้ายเราไม่รู้เออสีเหมือนกันเทียงยงเก้านะ สั่งช่วยจะไม่สวยขนาต้อช่หนูน่ะขอก้งหน้าปูขอก้งชั้นบอกเล่นหนัวมาชงนก็ชิเปล่าอืมหนอย่างน่ะถ้ากลัว้ายจะกระตันวะขอไม่เริ่มปีรอตูปั้นเท้าหนูรู้ไหมไม่จุ่ปีเราเล่นหนูตัวนี้ได้นะแม่ปูรู้สิล้าเลยนี่รู้สิล้าเลยนี่ แต่ไม่ปีรอรู้สีลาเขาตอนนี้ตัวอนเดตไม่อยาอ้วนเลยหนวจะมุมมุมมุมเหลี่ยมตามแตไม่มาถีอีก้ไม่มาถีรออรอตัวนี้ทันอตไม่ได้มองแค่หนแต่ไม่ไแล้วอ้วนองปลายเลยหนวตาชอเต่ดีเ้เหนวตาแต่ข้ามไปแต่วนจะข้ามอ้วนใหมเลยหนวสมัมรแต่ก่อนนี้อ้วนชงก็เหนาะตัวขนี้นะเออนจะชอหอ เต๊รู้จักเตชอเตโชเตกุยอย่างก่อนจะชอแล้วนะเตโชเตกุยอย่างก่อนราชอเตกุยโอ้ยหน่อปลายชอเอ่อโอ้หนอก้างขาเหลาฮ่าตารุ้จาชอเนี่ยหนอมีอยู่จู่ว่าการได้ประชาอตต์รู้จาชอไม่เนี่ยส่วนมาไปออวาน่ะไปออวันีรูปปอจงออรู้ไปรู้ปล้ารู้จื้รู้เจ้ารู้ช้างรู้อีรู้จ่วรู้เก่ารู้เก่ารู้จงปอจงเออมุมมุมนี่น่า กาลูกปอจองมุนี่นะอ๋อเต้าเก่าลูกมันอย่หขอยามาตรฐานของปันดาวม้งไอโอตอนจัดชอรงเก้านะค่ะของยอเตชอนโลยอเตชอลแตแปอหยีลู้นะอย่าไม่เหนี่ยวรอว่ไม่จเหนี่ยวรอไม่อย่าว่าช่างอย่างหนุร้นเตาเราไม่อยาอจย่างหนุ่มรนเต่านะคะตู้ถเก่าซื้อตั้ตัวเก่าซื้อยังก็ช่างเปล Thế nên thì nhẹ lo Do tao nó. Dùng góc sang nó. To đi lina. Thế tang chê. Nó yó a tư tư láng nó hả Nói yêu tư à, tư láng nó Nó Nói tư tư lang nha. Doong sang Nó tư tư hoa. No. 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 tư tư No. No. Tư tư No. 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 อืม一朵ปั้งว่าปั้งจัวเดียวทุก一朵朵เดียวจะศร้าเลยไม่ยันโตเลยไม่กวนโตไม่เยนใจเลยไม่กูอยากไดางก็มันจะถานไปวัวเดียววัวว่าจปั้งจัวอีจ้าปั้งตัวเดเศร้าเส้นแล้ปั้นแล้จะจงก็อืเฮ้าจะรุ่นเราอ๋อรุ่นเราอ๋อเยรุ่นเราเนี้ยเฮ้ยรุ่นเราอืมเยรุ่นเราอ๋อสวยๆนะ สวยช้ำปลาแต่ชาวเต้ข้างหน้านี้ยอขอข้างหน้านหัวอ,อกเนาะถ้ายังไม่จริงเอย่ยงเราก็จีโอก็เตายังไม่เหนียวหรอเสริมนะอะยู่ตรงก็ออกหรอเอว่าจอมดอว่าจอมดอแม่เช็คกูเล็กคลิปหนอฮะเช็คกูค่าถูกขอบ้านเท้านหนูจะไม่สกัดรล้เอ็กูสาตากูค่าอะไรนี่เต้ไม่ยิ่งจะจะจอมหวัวเต้โอจอมไม่เต้ตู้เต้นสายอ่ะไม่เต้ขอยยันไม่เต้กรปู่หนังนะคะเอ๊ จับมองเทตอนไหนจะปะ้านกจะช้าสอเอ้วาชอนเดา